อะไรนะ นอกเครื่องแบบ เรื่องของกูอะ
อนุญาตใช้อาวุธหนักเลยนะครับ อ่ะ กดเลย แล้วก็มันจับตัวประกันมาถ่ายคลิป
ไม่ นั่น
เอ่อ
นั่นไงนู่นพี่ ตำรวจ นอกเครื่องแบบ
อ๋อ
คนนั้นแหละ
คนนั้นเหรอ โอเค
ใช่ โดนจับได้ แล้วก็โดน น่ะ จับนั่งเก้าอี้ แล้วก็ดูหนังเรื่อง
น่าเศร้า
อ่า
เอลชาโป
เรื่อง ไม่พี่ดูเรื่องหอแต๋วแตก
ฟูรี
<chuckles> โดนจับถ่างหน้าอะพี่ แล้วนั่งดูเรื่องหอแต๋วแตก
ไอ้เหี้ยต้องทรมานมากแน่ๆเลย
ไม่พี่ เดี๋ยวเขาดู The Snake ต่อ
ไม่ไว้ยกล้องเขาเขาให้ดูเยอรมันแพ้ไปกล้องแพ้สงครามอะ
ไอ้เหี้ยเอ๊ย <chuckles> ฟินน้ำคำแตก
น้ำคำแตก ไอ้เหี้ย
<chuckles>
มันท้องอะ
น่ากลัวเกิน
มันท้อง
อย่าเลย เดี๋ยวดราม่า
<chuckles>
อ่ะ ไอเราไม่ได้ใส่ night vision กันมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ใส่มาพี่
ยินดีต้อนรับสู่ความมืดมน
อือ ไม่ขนาดนั้นหรอก
โอเคกล้องเราเจอคุณตำรวจแล้ว
ไหนอะ
โอเค เขาตายโหงมาแล้วนะ
ยังก็
คุณผู้หญิง คุณยังโอเคไหม คุณยังโอเคไหม
เขากินเขากินน้ำแดงอยู่เนี่ยกล้อง
อันนี้ <laughs>
<laughs>
เรียบร้อย <laughs> กูว่า
ทำทำอะไรเนี่ย
ผมยิงเขาตายเลยพี่ ไม่ต้องทรมาน <chuckles>
ไอ้เหี้ยโดนด่า
นั่นน่ะเด้อ
ผมดูในหนังฟู ผมดูในหนัง Fury มันใช้อะ ที่ว่าทหารมันโดน ต รถ โดนรถถังไหม้อะพี่ แล้วจ่ามันก็เอาปืนยิงลูกน้องตัวเองอะ มันก็ทำได้สิ นี่ทรมานน่ะ
น่าจะความคิดที่ดีอะ
แต่แต่แต่เมื่อกี้เขาเขาไม่ได้โดนไฟคอกแล้วเขาก็แค่แบบอาจจะแบบรถชนเสาไฟฟ้าแล้วเขาก็เลยแบบรู้สึกแบบ
ไม่พี่
อะไรนะเรียกแบบปอดฉีกหรืออะไรสักอย่างที่แบบพอจะช่วยก็ได้แล้วก็
ไม่พี่
เราไม่ควรไปยิงเขา
เขาเขากิน
ว่ามาเลยไฟ
เขากินน้ำอยู่พี่กินน้ำแดงอะ
อ๋อ
นอนกินน้ำแดงเนี่ยดูดิ
นอนกินน้ำแดงสำลักใช่ปะ
ใช่
เขาโดน
ติดคอ
ไม่เขาโดนไฟดูด เขาโดนไฟดูดพี่
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อโอเค
เขาโดนไฟดูด
เอาละเข้างาน
โอ้โหดูเรารูกระสุนดิยิงอะไรกันแล้ว
ไอ้เหี้ย เมืองร้างเปล่านี่ อยู่ดี ๆก็ครับ
ข้างหน้าเราเราจะเข้าจากข้างหน้าเป็นโกดังแล้วทะลุออกมาตรงไอ้หุ้ยตรงเอ่อเขาเรียกอะไรนะหุ้ยประตูเปิด
เปิดอยู่ ไม่ยาก ๆ ด่านนี้เล่นกับพี่หมี เทกเดียว
มันอัปเดตใหม่อะวะเนี่ย
ใช่พี่
ปกติมันเข้าทางหน้า
อ่าไปเข้าประตูสองสองบานนะใช่ปะเข้าประตูปีกอ่ะเออเดี๋ยวพี่เฝ้าข้างล่างข้างนอกให้
เฮ้ย ตกใจ โถ่เอ๊ย
ให้สัญญาณกันด้วยแฟดเข้านะแฟดเข้านะแป๊บนึง
อือฮึ
ใครอะ
รอรอ
พี่ ๆแฟลช
ไอ้สัตว์เอื้อ
แฟลช เฮ้ย
<laughs> หาตัวเอง
อุ้ย
เข้าเลย
กล้องยิงไอ้กล้องยิงไม่โดนเหรอ
ได้ปะได้ปะ
ตายแล้ว
พี่มาละ
เกิดอะไรขึ้นพี่เมื่อกี้ ผมถูกยิงขา
เมื่อกี้พี่ปาชนเอ่อขอบประตู มีตัวประกันหนึ่งคน รีบรีบรีบจับรีบจับ พี่จะเข้าจากทางซ้ายแล้วออกขวานะ
ใช่
ข้างนอกมีข้างนอกมี ข้างล่างโอเคเคลียร์ จับจับจับหน่อย
ก็มันเหรอ
ระวังพี่ผมได้ยินเสียง
ระวังเท้าด้วย อ้าวพี่เจอของกลางแล้วเป็นอาวุธ
ของกลางมันต้องเป็นของผมเลยพี่
ได้ไฟ กล้องอยู่ไหนเอ่ย
ผมดูใต้ประตูอยู่พี่มีมีหลังประตูคนหนึ่งอยู่ตรงหลังรถบรรทุก
มันไม่ยิงตีนมึง
ถือปืนไปถือ
ไฟมานี่ไฟมานี่
ตายอะ
ปืนแล้ว
ไฟไฟไฟมานี่มานี่
ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นไม่เห็น
มันขึ้นมันขึ้นยังไงวะ วันนี้
ที่หลังประตูเนี่ย
แฟดได้พี่
เปิด เปิดนะ
มันอยู่หลังมันอยู่หลัง
เปิดโอเค
ล็อกล็อกไว้ก่อนอย่าเพิ่งแฟดอย่าเพิ่งแฟด
ประตูรถ
อืม
โอ้ยยิบ ไม่ทันแล้วบอกลูกน้องกูไม่ทันโทษที ไฟไฟหลบขวาไปไปหลบหลังรถ เรียบร้อย
โอ้ยไอ้เหี้ย
มันถือ เอ เค นะน้อง เอาเลยตามสบาย
คุย มันอาชญากรรมสงคราม
ผมพยายามจะเจรจากับพวกมันแล้วกัน แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่ก็มอบซะเถอะนะครับเพราะว่าลูกน้องผมเนี่ย <laughs> ทำคุณไส้แตกได้
แล้วให้พี่หมีคุยก่อนนะคุยไม่รู้เรื่องเรามีอาวุธหนักคุยด้วย <chuckles>
โคตรน่ากลัวเลย
<giggles>
เนี่ยผม
น่ากลัวที่สุดก็ลูกน้องกูนี่แหละ
ผมเพิ่งไปขี่มอไซค์ มอเตอร์คาร์มาพี่
<giggles>
ไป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 
ดูได้
เอ้าไม่ได้พกอันนี้มาเหรอโอ้ไม่ได้ติดเลเซอร์มาอีกกำแล้วกูโอ้กลับบ้านได้ปะ
ต้อง report เลย
<laughs> กลับตอน
พี่
ใครก็ใช้กันพี่
นี้ทัน
พี่ลองหาในรถตำรวจพี่เถอะเผื่อมี
<giggles>
จริง ไม่เอ้ยไม่อยากใช้ไอ้อันนี้อ่ะ <laughs> ไม่ไม่อยากใช้ศูนย์เล็งอ่ะ ดีนะติดมาด้วยแล้วไม่ติดมานี่ร้อง กล้องมีคน มีคนถือ เอ เค ถือ เอ เค ถือ เอ เค วางวางวางใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันยิง โอเค
แล้ว ตายแล้วมั้ง
ตายไหมพี่เขาตายไหมพี่
ตาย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 แล้วตายแล้ว
<chuckles> ตายแล้ว
ไอ้เหี้ย เชื่อใจพี่มันจะไม่ยิงเลย
เกือบตาย <giggles>
แปดขึ้นข้างบนได้ไหมกองมันจะชนปะ
ได้นะลองดู
แปดเลย
เอา
นี่ไง
นี่ไงได้
เด้งดู
<giggles>
มา เอาได้
คนดีๆเขาไม่เป็นโจรหรอกพี่
จริง
ไป เช็คซ้ายคนหนึ่งดูซ้ายหนึ่งคนด้วยขวาขวาขวาเสียงอยู่ขวาล็อกไว้ล็อกไว้
ไม่เป็นคน เฮ้ย
ไปไป
ลม
ไปมันมันมัน โอเค
หลังประตูเนี่ยพี่
เอา
โอ้
มันมีคนที่ชื่อกล้องกับตะวันไหม
ยังไง <laughs>
กูก็คิดไอ้เหี้ยไอ้กล้องวะเนี่ย
<laughs>
มัน
ที่ไหนวะ
มันมันเรียกคนนั้นว่าคุณก้องกับคุณตะวันไหมพี่ก็งงอะ
กล้องกับตะวัน <laughs> ไอ้กล้องกับตะวัน
ตะวันเพื่อนมึงอะ
คนเยอะ
เอ้าแม่งเอ้ยไม่ลืมอย่างก็อย่างกูนะไอ้เหี้ย
เกม
<laughs> หยิบ เอ พี มา
เอพีเหรอพี่ไม่เป็นไรหรอกยิงได้อยู่
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
มันยิงได้ โอ้ยแหลกอะเฟรมตกแป๊บนึง
นิดนึงนิดนึง
โอเคได้ละระวังประตูตรงที่เดิมเลยกล้องยกหัวหัวหัวมีหัวคนเฮ้ย เอ เค เอ เค ตัวเดิมเลย วางวางวางเฮ้ยอันนี้มันสไปเดอร์แมนนัวมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันทิ้ง
แฟดแฟดแฟด
กลางกระบาล
มันทิ้งเดี๋ยวพี่ล็อกอยู่
กลางกระกลางกระหม่อมเลยอ่ะ <chuckles>
จริงพี่ตกใส่หัว
ล็อกประตูไว้ก่อน
เราไว้เราไว้
นี่
เฮ้ยซุปสไปเดอร์แมนนัว
เชี่ย
ซูเปอร์แมนกาหน้า
มึงจะไป <chuckles>
<laughs>
สไปเดอร์แมนกาหน้าพี่คนเนี้ย <chuckles>
ไปกล้องจัดการประตู
หย่อนไปได้ไปหย่อนไปหย่อนไปได้
โหแฟดทะลุออกมาด้านนอกเลยวะ
ระวังขวาเฮ้ยที่ไหนอะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายยัง
ขวาขวาขวา
โอ้ยเจ็บล้มแล้วล้มแล้วพี่
เฮ้ย
อยู่ตรงประตูเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น
โอเคพี่เข้ามาละ
แม่งมาตัวดำปึ๊ดเลย
อ่าตรงกระโปรงรถอ่ะมีของจัดการดิไฟ
ตรงไหนอะพี่ก็
รถคันนั้นแหละ
อ๋อดีเงินนี่หว่าเฮ้ยเงินกู
<laughs>
แล้วก็ของกลางตรงนี้อีกที่หนึ่งเนี่ยอุ้ยเอาเชี่ยเอ้ยยิงไปแล้ว
ตายโห้งแล้ว
ตายแน่ไอ้เหี้ยโดนคอด้วยมึงยกมือไว้นะแล้วมันยกมือจังหวะที่พี่ยิงไปแล้วด้วย
ไม่ตายพี่
มันไม่ตายแต่โดนลบห้าสิบแน่เลย
ไม่โดนหรอกพี่
อาจจะ
เพราะยังใช้ชีวิตได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดนแน่
แค่แบบไม่มีคอให้หายใจแค่นั้นเอง
โอ้ยสบายยังนั่งอยู่ทางขวาพี่คนหนึ่ง
ได้
มี
แฟดได้นะกล้อง
มี มีไพโรจากทีมฟอร์เทสสอง
เปิดเปิดเปิดหลบเปิดแล้วหลบเลยกล้องหลบเลยพี่
เปิดกว้างหรือเปิดเงียบ ซ้ายขวาเลย
อ่าเดี๋ยวพี่ออกเอง
พี่ไกลไกลพี่
ไกลไกลเกิน
กูโดนแฟดตัวเองด้วย
เอ้าเชี่ยตัวประกันแตกไอสัตว์ <laughs> ตัวประกันตายเหี้ยระวังสิโอ้ไม่เงยดาว
โอ้เห็นที่เลยว่า ไหนพี่ ห้าสิบเอง ห้าสิบห้าสิบ
โอ้โห โอ้โห
กูยิงกาดทำไมเมื่อกี้ไม่โดนตัวประกันมามา
ผมแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่แบบวิ่งโง่ๆมา
เนี่ยผมมัดตัวประกันที่โดนยิงตายอ่ะแล้วพูดว่า
วางวางวาง
good to go พี่
ไกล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 ทางซ้ายเห็นไหมทางไกลไกลเดี๋ยวพี่คุยนี่ก่อน
ยิงกดไว้ยิงสะกดไว้พี่เดี๋ยวผมแฟด
โอ้ยเชี่ย
มึงโดนกูแฟด
แปดไป
โดนพี่
โอ้ยโอ้มันยกมือแล้ว สวยละ
ช่างมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
มีมีอีกตัว ตรงไหนตรงไหน
ล้ม ล้มล้มไปแล้ว
เพียงเพียง
ผมนึกว่า จี ที เอ เหี้ย
เอาผมก็ เอ พี มาพี่ผมว่าแล้วยิงไม่ถูกเลย
แต่มันยิงตัวก่อได้ ไกล
โอ้เฟรมร่วง
เฟรมโลกเฟรมโลก
ล้มไปยังอ่ะ
เอาเฮ้ย
ๆยัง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 มัน
มึงโดนแฟดกู
มันยิงไม่โดนอ่ะ
อืม
โอ้ยเชี่ยมันเฟรมร่วงอ่ะ
ไป
เฟรมร่วง
เอออ่ะ
ไม่ไหวก็ข้ามตอนเนี้ย
คอมกาก ไอ้เหี้ยเหมือนกูอยู่สงครามอิรักอะ
เยอะ
ล้มไปยังวะเงียบเลย
สบายดีพี่
ล้มล้มล้ม
มันยอม
อ๋อ
รองเท้า รองเท้าใครกระเด็นมาเนี่ย
ล้ม เอาไอ้สัตว์ได้หันหน้ามาอัดกู ไอ้เหี้ย ลูกน้องกูเดือด
พี่ยิงซันตาคลอสตายเนี่ย
ต้นตึก
<chuckles>
เคลียร์ลงไอ้เคลียร์ตรงลานรถนี่กัน
ได้ โอเคเฟรมกลับมาละ แหลกเหี้ยอะไรวะ
โหลดผีเหรอ
โหลดผี เหี้ยโหลดในสิ่งที่มองไม่เห็น เช็คกระสุน
นี่กล้องต้องทำอย่างนี้
เหี้ยมันตะคำ เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
เอ้ย
จะตายโห้งอะพี่ยังทำให้เขาตายโห้งกว่าเดิมอีกอะ
โอ้เฟรมกูร่วง
ข้างล่างเข้าข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
เราจะเข้าตรงนี้กัน มีมีมี
มันโดนยิงไปนัดหนึ่งอะ
ดาววันดาววัน
ไม่แก่นะพี่นะมันวิ่งไปแล้วพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่ไม่ดาวมันวิ่งไปนู่นแล้วพี่
ตัวขวาตัวขวา
ขวา โอ้ยกูโดนยิง
เคลียร์ ปิดประตูปิดประตูเก็บของเก็บของ
กระสุนหมดเลย
โอ้โหตายอนาถมากเลยตอนนี้
เนี่ยตอนนี้ตายแล้วกองมันโดนพี่ยิงหลังไว้
โอ้
เฮ้ยระวังกล้อง
ไปล้มอะไรตรงนู้น
เนี่ยของกลางอยู่ห้องนี้ ไหนวะนี่นี่นี่
โอ้โอ้เอาบัตรคอม ไม่รอด
เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย ตีหนึ่งละ โอ้ย
เคลียร์
เคลียร์ให้หมดนะเคลียร์ให้หมดนะ โอเคตรงนี้ออกลานรถ อืมมันจะมีบันไดขึ้นอยู่ทางไหนวะทางนี้ทางนี้ เอ้า ฝั่งนู้นโอเคเคลียร์ฝั่งนู้นกัน
โล่ง โล่งโป่งเลยพี่
เคลียร์ให้หมดกันฉัน
มี objective แล้ว
มันไม่ค่อยมีคนหรอก
ผมแดงทั้งตัวแล้วพี่ ผมเป็นพระเอก
<laughs>
<chuckles>
เอ้าชิงพระเอกไปก่อนแล้ววะ
สีแดงไง
อืม
ทั้งตัวเลยเนี่ย
รีบไงรีบ มานี่มานี่ ตามพี่มา
ไหนพี่
พี่ไฟแม่งโหดว่ะ อเมริกาจัดเลย
ทำไมพี่ ทำไมอะกล้อง
พี่ยิงตัวผิวขาวอะ เข้าตัวทุกดอกเลย พี่ยิงตัวเข้าหัวเลย
โอ้ยเอ้ยมันนั่งอยู่พี่มองไม่เห็นไอ้เหี้ย ระวังระวังมีตัวประกัน ปิดประตูให้หมดปิดประตูให้หมด
อย่าวิ่ง เอามือจับกระเจียวไว้
มันไม่มีกระเจียวมันเป็นผู้หญิง
<chuckles>
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ปืนอยู่แล้ว
ข้างล่างก็น่าจะมีนะ
มีมี มีมี พี่ล็อกอยู่กล้องขึ้นไปเลย
เขายิงอะไรกันวะกูยังไม่ได้ยิงอะ
กล้องกล้องขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพี่ล็อกให้
ไปไป
บน
แล้วก็
ไปไป
หัวพี่อะ
เข้าไปยิงมันแฟดได้แฟด
ไม่มีแฟลช
บง
เฮ้ย
ติดพี่ติด
ไอ้เหี้ยเอ้ยแก้ตัวแก้ตัว
รวยด้วย
ติดพี่
ไม่เข้าเว้ย
เปียกไอ้เหี้ย
กูยิงเซลล์มาสด้าตาย
อืม
สอง คนไอ้เหี้ย
เอ้ย ตำรวจแล้วเนี่ย
ใช่ตำรวจพี่
เราเจอตำรวจละ มานี่มานี่ตามพี่มา เคลียร์ไปอันนี้ให้หมด แล้วก็ออกมาโอ้โหมันใช้ลูกกระสุนเปลืองมากเลยอะ
จบแล้ว
เอานะ
ตะวันกู
มีมีสามสองหนึ่งเปิด
เออ
แปดมีไหม
เดินเรียบร้อย ตายแล้ว ครบแล้ว
สวย
พี่ไฟแม่งยิงนัดเดียวเลยแปะ แล้วก็ตาย
พี่ทาสีให้กล้อง สวยปะ ดูดิ
เพนบอลเนี่ย
เหี้ยต้อง ที่ต้องทำขวัญยกใหญ่เลยเนี่ย อือ
พร้อมนะ
เดี๋ยวก็ไปออก The Ghost อีก โรงรถ มหากาพย์ เคลียร์
ไฟเก็บกดแล้ววะ
พี่ไฟแม่งยิงประตูหลุดหมดอะ
ตั้งตั้งแต่ผมเดินมาผมได้ยิงไปตัวเดียวคือตัวสุดท้ายพี่
ไอ้เชี่ยนี่โชคดีจัดอะ
ผมไม่เจอ
เทคเดียวเทคเดียว
สองตัว สองตัว สองเทคพี่ รอบแรกผมยิงคนตาย โอ๊ย ผู้หญิงมาแล้ว ผู้กองผมบ้าไปแล้ว หมูป่าบ้าคลั่งเนี่ย
<laughs> คนบ้าอยู่ตรงนู้นไม่ใช่พี่มันไม่ได้ยิงใครอะมันเดือดอยู่นะ
ข้ามเลย ข้ามเลย <chuckles>
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงโดนตัวประกันโคตรสวย
ห้าสิบ ห้าสิบ พี่
มันลบตั้งห้าสิบกล้องมันไม่ใช่น้อยเลยอ่ะ
ผมว่าน่าจะ ร้อยหนึ่ง
โอ้
ตัดท้าย
บี พี่ยังไม่เจอไอ้แมป ปั๊ม เป็นไงครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ